สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำวิธีการใช้คร่าวๆนะครับ ของกล้อง Compact Fuji รุ่น ที ดับเบิลยู สามร้อย ทู Date นะฮะ โอเค ให้ดูสภาพกล้องก่อนนะครับ กล้องตัวนี้เลข serial number อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านข้างคือ เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์สองเจ็ดแปด นี่ตรงนี้นะครับ <coughs> กล้องตัวนี้เวลาใส่ถ่านใส่ฟิล์มจะแตกต่างจากกล้องทั่วไปนิดนึงนะครับ ถ่านนะครับใช้ถ่านตัวนี้ชื่อว่า ซี อาร์ พี ทู หนึ่งก้อน หาซื้อได้ตามร้านขายกล้อง หรือว่าประเภทที่เป็นของถมที่อยู่ในห้างอะไรเงี้ยฮะทั่วไป ก็ที่ร้านกล้องฟิล์มก็มีขายก้อนละ สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทจำเป็นเวลาเราจะเปิดมันใส่ถ่านจำเป็นต้องมีอุปกรณ์เช่นไขควงเล็กๆที่เป็นแหลมๆนะฮะหรือว่าปลายปากกา วิธีการจะใส่ถ่านนะครับ เปิดฝาหลังตรงนี้ดันขึ้นนะฮะพอดันขึ้นมาเราจะเปิดมันได้แค่นี้ เพราะว่ามันจะติดสลักตรงนี้อยู่นะฮะเห็นไหมจะมีเหล็กอันนี้อยู่ เราต้องเอาไอ้ไอ้สิ่งแหลมๆเนี่ยจิ้มลงไปตรงหมุดที่มันล็อกเหล็กอันนี้ไว้อยู่ กดลงไปนะฮะพอกดปุ๊บ มันเหมือนว่ามันจะปลดล็อก มันจะปลดหมุดอันนี้ออกมา นี่ฮะ มันถูก <coughs> มันคือไอ้ข้อเหล็กอันนี้นะฮะ <coughs> มันสามารถงอได้ <coughs> โทษครับ เนี่ยฮะ ก็คือมันจะมีหมุดตรงนี้อยู่ เนี่ย เวลาใส่ก็ต้องเอาเจ้าข้อเหล็กเนี่ยมาเกี่ยวกับหมุดนี้ นี่ แล้วมันก็จะล็อก ฝามันจะถูกเปิดออกมาได้แค่นี้ครับ แล้วพอเราจะปลดออกก็กดหมุดนี้ลงไป มันก็จะหลุดออกมา อ่า โอเค พอหลุดแล้ว เราต้องเปิดฝาที่ใส่ถ่านนี้นะครับ ดึงลง แล้วฝาจะเปิดออก เวลาใส่ให้เอาด้านที่เป็นขั้วใส่ลงไปตามตามรูปของมันอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะพอดี กดปิด เสร็จแล้ว ก็เวลาใส่ฟิล์มก็เหมือนกันนะครับ ใส่เวลาเปิดอย่างเงี้ยจะใส่ง่ายกว่า จริงๆ ตอนที่มันล็อกอยู่แค่เนี้ยก็ใส่ได้นะครับฟิล์ม แต่ว่าอย่างนี้จะใส่ง่ายกว่า ก็เวลาใส่ก็ใส่ฟิล์มไปด้านนี้ แล้วก็ดึงหางฟิล์มพาดมาอยู่ด้านนี้ อ่า แล้วก็เนี่ยก็ต้องเอาเจ้าเหล็กนี่ไปเกี่ยวกับหมุดอย่างนี้ คือปกติอยู่แค่นี้ก็ใส่ฟิล์มได้ก็ใส่เข้าไปแล้วก็ดึงหางฟิล์มมาลอดมาตรงร่องตรงด้านล่าง แต่เปิดจะง่ายกว่า อ่า แล้วจากนั้น อ๋อโอเค ไหนๆเปิดแล้วนะครับ ขอเปิดอีกทีนึง คือเจ้าตัวเนี้ยข้างหลังมันสามารถพิมพ์วันที่ได้ พิมพ์วันที่ลงบนแผ่นฟิล์มนะครับ แต่ว่าต้องไปซื้อ ถ่าน มาแล้วก็ใช้ไขควงเล็กๆไขตรงนี้นะฮะ มันจะเปิดฝาถ่าน ที่อยู่ด้านที่ใช้ถ่านด้านหลังเนี่ยถ่านมันชื่อว่า ซี อาร์ สองศูนย์สองห้า อันนี้เซเว่นมีขายนะครับ เป็นถ่านกระดุมแบนๆเหมือนถ่านเกมกดนะฮะ อ่าโอเค หลังจากเราพร้อมแล้วเราก็ปิดฝานะครับ วิธีการเปิดใช้กล้องนะครับ ก็คือตรงข้างหน้าเนี่ย C คือ close O คือ open นะครับ เปิด เปิดหน้ากล้องนี่นะปิดก็ดันขึ้นไป หลังจากเปิดแล้ว เวลาใช้งานก็เล็งในช่องมอง กดถ่าย นี่ฮะมันอ่าเขาเรียกกล้องนี้เรียก point and shoot นะครับ คือพอเราเล็งได้ตำแหน่งปุ๊บพอเรากดชัตเตอร์ลงไปครึ่งหนึ่งนะฮะ นี่ มันจะมีไฟ ย้ำ เป็นการล็อกโฟกัสนะฮะ ล็อกแสง แล้วพอเราพร้อมเราก็กด แบบชัตเตอร์ลงไปถ่ายครึ่งหนึ่ง กดไปครึ่งหนึ่งเพื่อให้ไฟขึ้น ถ้าจะใช้แฟลช ก็เปิดตรงนี้แฟลชจะเด้งขึ้นมา เวลาใช้แฟลชไอไอไฟล็อกโฟกัสตรงนี้มันจะไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยเวลาจะใช้ก็ ถ้าไม่ใช้แฟลชก็ปิดลงไป มันคือกล้องใช้ง่ายมากๆนะครับ ก็คือ point and shoot เนี่ย เล็ง เนี่ย point ก็คือรอไฟแดงขึ้นกดถ่าย กล้องตัวนี้จะมีเลนส์แค่สองระยะ ก็คือ wide สามสิบแปด กับ tele หกสิบ หกสิบห้า นะฮะ ไอ้ตรงเนี้ยเวลาใช้ต้อง สังเกตตรงนี้นิดนึง เวลาเราหมุนตอนนี้มันอยู่ที่ wide นะฮะ ถ้าเราจะหมุนมาที่ tele นะฮะ ลองหมุนมาให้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 มันตรงนี้มันตรงกับตัว T แต่ต้องให้มันล็อกดังคลิก อ่า แล้วกดถ่าย สมมุติถ้าเราเราจะเปลี่ยนไปกลับไปเป็น Y หมุนมา ให้มันล็อกตรง W ดังคลิก ถึงจะกดถ่าย แต่ทีนี้ระหว่างทางถ้าเรายังหมุนมา กลางทางยังไม่ดังคลิกเนี่ย มันจะกดถ่ายไม่ได้นะครับ ก็คือมันถ่ายได้แค่สองระยะ คือ Y คือระยะ สามสิบแปด มิลลิเมตร เนี่ย มันต้องล็อกดังคลิก แล้วพอ T T ก็คือ tele หกสิบห้า อ่า นี่นะครับ เอ่อ นอกนั้นมีฟังก์ชันคือ Self Timer ในตัวนี้ คือเซลฟี่นะฮะ ตั้งเวลาถ่ายตัวเอง แล้วพอเรากดลงไปเนี่ย มันจะมีไฟ standby อยู่นี่กระพริบ เรากล้องตั้งไว้นะฮะ เดินมาอยู่หน้ากล้อง กด อ๋อ ก็กดถ่าย มันจะรอเวลาให้เรา ไฟตรงนี้จะค้าง แล้วก็เดี๋ยวมันจะกระพริบ นี่กระพริบแล้วนะ ถ่ายแล้ว คือการเซลฟี่ตัวเองนั่นเอง เวลาเราใส่ฟิล์มเข้าไปนะฮะ ฟิล์มจะ feed feed ไปเองทั้งหมด สมมติหนึ่งม้วนมีสามสิบหกรูป ตรงนี้จะขึ้นเลขนะฮะ แล้วมันจะ run จากหนึ่งไปถึงสามสิบหก แล้วพอเรากดถ่าย มันจะถอยหลังกลับเหลือสามสิบห้า สามสิบสี่ จนกระทั่งมาถึง รูปที่หนึ่ง หรือว่าจนถึงศูนย์เนี่ยฮะ เราถึงจะเปิดฝาเอาฟิล์มออกมาได้ โดยรวมก็จริงๆก็มีแค่นี้นะครับ วิธีการใช้งาน